ว่าคิวคนชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม ฮะ สั่งฆ่าคนอยู่เมืองอุดรธานี เราบอกหน้าฆ่าได้บ่หน้าวะ เออ คำว่าฆ่านี่หมายความว่าจั่งใด เราก็เลยไปแปลก่อนว่าเออ ยิงถิ่มแน่แล้วเออ ตั้งแต่จับเข้าค่ายทหารว่ามีต่อยกันว่าเออ เราไปตัดออกกันว่าเออ เห็นปะ เห็นปะเออ จับเข้าค่ายทหารเนี่ยมันได้สุดนี่ สุดที่ว่า ไปสอบสวนจับเข้าไปแบบนี้ยังเห็นปะเออ แล้วสงกรานต์หน้าภาษาว่าที่ว่าสั่งฟ้องอดิศักดิ์ ธานีเนียม กูแซ่ไปซาอุดีอาซาอุดิอาระเบียอีกเนี่ย นั่นแหละที่กูเฮ็ดให้สูเบิ่ง กูบอกแล้วว่าพ่อเป็นงานซาอุมา คดีเพชรซาอุแล้วหล่ะวะเออละ กูได้มาหมดทุกอย่างเหรอ หอดชีวิตสูเข้าใจไหม บอกได้ยังมาคักทอกกูด้วยเนี่ย โปรแกรมเมอร์ฮะ กูซื้อไว้ร้อยสามสิบเก้าลูกไปยิงหัวสู ฮะบักไหน บักไหน อยากลองมึงวะ ถ้ากูบังคับอยู่บังคับมึงอย่ามัวกู กูยิงแม่งเลยเข้าใจไหม ประเทศไหนก็ตาม กูยอมตายซะดีกว่าเข้าใจไหมดีกว่าจะมาเสียเปรียบคนแบบนี้ มึงจำหน้ากูไว้คนไทย คนมันโลกเข้าใจไหมจำหน้ากูไว้ดีๆ